สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จัก have และ has กันค่ะ have และ has นั้นนะคะ สามารถเป็นได้ทั้ง main verb กริยาแท้ หรือ auxiliary verb กริยาช่วย เป็นได้ทั้งสองแบบนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักในรูปแบบของ main verb หรือกริยาแท้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ present form ค่ะ หรือเหตุการณ์ปัจจุบัน โดยที่เรารู้กันแล้วนะคะว่า have และ has นั้นแปลว่ามี แต่ที่จริงแล้วมันมีความหมายมากกว่านั้นค่ะ แต่วันนี้เราจะมาใช้ที่เป็น have has ที่แปลว่ามีก่อนนะคะ การแบ่งใช้ have has นั้นขึ้นอยู่กับประธานค่ะ ถ้าประธานเป็น I you we they หรือประธานที่เป็นพหูพจน์สองคนขึ้นไป หรือสองสิ่งขึ้นไป สัตว์สองตัวขึ้นไป เราจะใช้ have ค่ะ เช่น I have, you have, we have, they have ส่วนประธานที่เป็นเอกพจน์มีเพียงหนึ่งเดียว เช่น he, she, it หรือสัตว์หนึ่งตัวสิ่งของหนึ่งสิ่ง อะไรแบบนี้นะคะ เราจะใช้ has ค่ะ He has, she has, it has เป็นต้นค่ะ เรามาเริ่มการเขียนประโยคโดยใช้ have has นะคะ เราจะเริ่มที่ประโยคบอกเล่าก่อนนะคะ เช่น I have a new phone. I have a new phone. ฉันมีโทรศัพท์เครื่องใหม่ You have three cats. You have three cats. คุณมีแมวสามตัว She has brown eyes. She has brown eyes. หล่อนมีตาสีน้ำตาล This bird has two wings. This bird has two wings. นกตัวนี้มีปีกสองปีก จะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าประธานเป็นพหูพจน์ I, you, we, they เราจะใช้ have นะคะ ดังเช่นประโยค I have a new phone และประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เราจะใช้ has เหมือนกับประโยค she has brown eyes เราจะเปลี่ยนเปรียบเทียบแค่นี้เองค่ะ ในการเขียนประโยคบอกเล่า ประโยคต่อไปค่ะ ประโยคปฏิเสธ การทำให้ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธนั้น เราจะต้องใช้ not เข้าไปเติมหลังคำกริยาช่วย ในที่นี้เราไม่สามารถเอา not เข้าไปเติมหลัง have หรือ has ได้เลย เพราะ have has ของเราในที่นี้เป็นคำกริยาแท้อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิป เราจะใช้อะไรมาช่วยดีทำให้ประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธ เราจะใช้ do และ does เข้ามาช่วยค่ะ จาก do เป็น do not จาก does เป็น does not ถ้าแบบพูดย่อๆ เหมือนที่เราคุ้นเคยกัน do not ก็คือ don't does not ก็คือ doesn't เราจะเอา don't และ doesn't วางไว้หน้า have เพื่อแสดงถึงความปฏิเสธนะคะ เช่น I don't have many books. I don't have many books. ฉันไม่มีหนังสือเยอะ We don't have any food. We don't have any food. พวกเราไม่มีอาหาร Helen and Matt don't have a choice. Helen and Matt don't have a choice. Helen และ Matt ไม่มีตัวเลือก ในที่นี้สังเกตเห็นได้ว่า Helen และ Matt คือชื่อคนสองคน ดังนั้นเราใช้ don't ค่ะ He doesn't have any money. He doesn't have any money. เขาไม่มีเงิน She doesn't have a long hair. She doesn't have a long hair. หล่อนไม่ได้มีผมยาว Smith doesn't have a son. Smith doesn't have a son. Smith ไม่ได้มีลูกชาย หรือ Smith ไม่มีลูกชาย ทีนี้ค่ะ สังเกตดูนะคะ ว่าเราใช้ don't หรือ doesn't ต่างกันยังไง ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ I you we they หรือคนสองคนขึ้นไป สัตว์สองตัวขึ้นไป สิ่งของสองสิ่งขึ้นไป เราจะใช้ don't ค่ะ ประธานที่เป็นเอกพจน์ he she it หรือชื่อคนหนึ่งคน สัตว์หนึ่งตัว สิ่งของหนึ่งสิ่ง เราจะใช้ doesn't ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เป็นประธานเอกพจน์ จะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อเราเอา doesn't เข้ามาช่วยถ้าเป็นประโยคปฏิเสธแล้ว ตรง have เราจะใช้ have ไม่ใช้ has ไม่ได้ใช้เป็น he doesn't has แบบนี้นะคะ แบบนั้นผิดค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ ประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามนั้น เราจะยังใช้ do และ does ช่วยตั้งคำถามขึ้นมานะคะ การใช้ do ก็คือใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ เช่น Do you have any question? Do you have any question? คุณมีคำถามจะถามหรือไม่ ถ้าเรามีคำถาม เราอยากจะตอบว่าใช่ ฉันมีคำถาม อยากจะถามคุณ ตอบกลับไปค่ะว่า Yes, I do. Yes, I do. หรือถ้าเราไม่มีคำถามที่อยากจะถามเขานะคะ เราตอบไปค่ะ No, I don't. No, I don't. ในที่นี้นะคะมันคือคำตอบแบบ short answer ค่ะ เป็นคำตอบแบบสั้น เราสามารถตอบแบบยาวได้แบบรูปเต็ม แต่ที่จริงแล้วไม่ค่อยมีใครใช้กันหรอกค่ะ แต่มันก็ตอบได้นะคะ เช่น Do you have any question? Yes, I do have some question. No, I don't have any question. แบบนี้ก็ได้ค่ะ อีกประโยคนึง Do we have a class this afternoon? Do we have a class this afternoon? ในตอนบ่ายนี้เรามีคาบเรียนหรือเปล่า ถ้าเราจะตอบว่ามี เราตอบไปค่ะ Yes, we do. Yes, we do. ถ้าเราไม่มีคาบเรียนในตอนบ่าย เราตอบกลับไปได้ว่า No, we don't. No, we don't. ที่จริงนะคะ มันก็สามารถตอบแบบยาวได้อย่างประโยคแรก เช่น Do we have a class this afternoon?
ตอบค่ะ Yes, we do have a class this afternoon. แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ does สร้างประโยคคำถามให้กับประธานเอกพจน์ เช่นนะคะ Does she have any cat? Does she have any cat? เขามีแมวหรือเปล่า เขาในที่นี้นะคะ she คือผู้หญิง เขาผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีแมวหรือเปล่า ถ้าผู้หญิงคนนั้นมีตอบไปเลยค่ะว่า Yes, she does. Yes, she does. หรือถ้าไม่มีนะคะ ก็ตอบกลับไปว่า No, she doesn't. No, she doesn't. จะตอบแบบยาวก็ได้ค่ะ เลือกเอา อีกประโยคนึงละกัน Does he have any water? Does he have any water? เขาคนนั้นนะคะ he เป็นผู้ชาย เขาผู้ชายคนนั้นมีน้ำดื่มหรือเปล่า ถ้ามีก็ตอบไปเลยค่ะว่า Yes, he does. Yes, he does. ถ้าเขาไม่มีค่ะ ก็เป็น No, he doesn't. No, he doesn't. นี่คือการสร้างประโยคคำถามนะคะ รูปแบบต่อไปนะคะ เป็นรูปแบบในอดีตค่ะ หรือ past form ค่ะ เมื่อกี้เราเรียนไปเป็นเรื่องในปัจจุบันใช่ไหมคะ เราจะเล่าเรื่องในอดีต เราจะเปลี่ยน have has ให้เป็นอดีตได้อย่างไร อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ have has เปลี่ยนเป็น had have has เปลี่ยนเป็น had ทั้งประธานเอกพจน์และพหูพจน์ใช้ had ตัวเดียวกันหมดเลยค่ะ ง่ายขึ้นมากๆเลยใช่ไหมคะ มาเริ่มกันที่ประโยคบอกเล่าค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ He had a new phone yesterday. He had a new phone yesterday. เขามีโทรศัพท์ใหม่เมื่อวานนี้ สังเกตเห็นไหมคะ มีคำว่า yesterday ที่แปลว่าเมื่อวานนี้ เป็นการระบุบอกเวลาที่แน่นอนในอดีต เราสามารถระบุเวลาได้เลยค่ะ ปีที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว 10 ปีที่แล้วยังได้เลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ She had a great time in London last year. She had a great time in London last year. เขาได้มีเวลาที่ดีในลอนดอนเมื่อปีที่แล้ว I had many cats when I was a child. I had many cats when I was a child. ตอนฉันเป็นเด็ก ฉันมีแมวเยอะแยะเลย You had a car 3 years ago. You had a car 3 years ago. คุณมีรถเมื่อ3ปีที่แล้ว เป็นไงคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าด้านหลังจะมีการกำหนดบอกเวลาอยู่ แต่ถ้าประโยคไหนไม่มีก็ไม่ใช่ว่าผิดนะคะ มันก็คืออดีตแต่ไม่ได้ระบุช่วงเวลาเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธ เช่นเดียวกับที่เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ เราไม่สามารถเติม not ที่ had ในรูปแบบนี้ได้นะคะ เราจะต้องใช้ do และ does เข้ามาช่วยค่ะ ในที่นี้เราจะไม่เปลี่ยน have เป็น had อีกแล้วนะคะ เราจะมาเปลี่ยนผัน tense ผันเหตุการณ์ ผันเวลาที่ตัว does และ do ค่ะ จาก does และ do จะกลายเป็น did ค่ะ did did ตัวเดียว ประธานเอกพจน์และพหูพจน์ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะยกตัวอย่างประโยคมาจากประโยคบอกเล่านะคะ มาทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ ลองดูค่ะ เช่นนะคะ ประโยคบอกเล่าบอกว่า He had a new phone yesterday. เขามีโทรศัพท์ใหม่เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นบอกเล่า เราจะมาทำให้เป็นปฏิเสธได้ โดยการเติม did not ข้างหน้า have ค่ะ เปลี่ยนจาก had ให้เป็น have นะคะ กลับย้อนกลับมาเป็น tense ปัจจุบัน มาดูค่ะ ปฏิเสธอย่างไร He didn't have a new phone yesterday. He didn't have a new phone yesterday. เขาไม่ได้มีโทรศัพท์ใหม่ หรือไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เมื่อวานนี้ อีกประโยคนึงนะคะ She didn't have a great time in London last year. She didn't have a great time in London last year. หล่อนเนี่ยไม่ได้มีเวลาที่ดีเลยที่ลอนดอนเมื่อปีที่แล้ว ต่อไปค่ะ อีกประโยคหนึ่ง I didn't have many cats when I was a child. I didn't have many cats when I was a child. ฉันตอนเป็นเด็กเนี่ยไม่มีแมวเยอะเลย หรือบางทีอาจจะไม่มีเลยก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ การเขียนเป็นประโยคปฏิเสธไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เป็นประโยคคำถามค่ะ เราก็จะขอยืมจากประโยคบอกเล่ามาเป็นประโยคคำถามเหมือนกันนะคะ ทีนี้ค่ะ การประโยคคำถามถ้าปกติแล้ว ถ้าเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเราจะใช้ do และ does เข้ามาคำถาม ตั้งต้นคำถามใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเป็นอดีตแล้ว do กับ does ก็เข้ามาช่วยไม่ได้ จะต้องเปลี่ยน do กับ does ให้เป็น did ก่อนถึงจะนำมาตั้งประโยคคำถามในเหตุการณ์อดีตได้นะคะ เช่น Did he have a new phone yesterday? Did he have a new phone yesterday? เมื่อวานนี้เขาได้โทรศัพท์ใหม่หรือเปล่า ถ้าจะตอบว่าใช่ Yes, he did. Yes, he did. ถ้าตอบว่าไม่ใช่ก็เป็น No, he didn't. No, he didn't. อีกประโยคนึงนะคะ Did she have a great time in London last year? Did she have a great time in London last year? ก็คือเขามีผู้หญิงคนนี้นะคะ มีเวลาที่ดีที่ลอนดอนเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่า คำตอบตอบเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าตอบว่ามีนะคะ Yes, she did. Yes, she did. หรือถ้าไม่นะคะ No, she didn't. No, she didn't. เป็นไงคะ การใช้รูปแบบที่เป็นประโยคคำถามในอดีตไม่ยากเลยใช่ไหมคะ